สวัสดีครับ ผมกีเองครับ ทำไมผมเปิดคลิปแบบนี้ล่ะครับ เพราะผมลืมพูดเปิดคลิปครับ และ Daily วันนี้ ผมอยากกินขนมครกญี่ปุ่น
คือเคยกินขนมครกญี่ปุ่นปะ
ไม่เคยครับ
อุ้ยไม่เคยครับโอ้โหพูดเพราะเจียวอ่ะ พูดเพราะเจียว
มันก็ต้องพูดพอสิ
ดูไม่ใช่ตัวมึงเลย
<laughs> อ่าไม่เคยไม่เคย
นี่นะครับน้องสันนะครับ
หัวจะปวดแฮพี่
โอ้ เป็นไงโอ้เดี๋ยวขึ้นไอจีให้ตรงนี้ขึ้นวาร์ปขึ้นวาร์ปปิ้งปิ้งเคยกินขนมครกญี่ปุ่นไหม
ไม่เคย
รู้ไหมขนมขนมครกญี่ขนมครกญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวกูค่อยไปพูดตรงนู้นอยู่อะ
ไม่เคยแบบไม่เคย ผมไม่มีความ professional เลย
เฮ้ยเนี่ยแหละมันเลี้ยว
เอ๊ะ make real สุด
เดี๋ยวไปที่ร้านกันนะถึงร้านแล้วนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ขนมครกญี่ปุ่นที่ที่เรียกอะแบบนี้เขาจริงๆเขาเรียกว่าโอปันยากิเว้ยนึกออกไหม
ๆอือฮึ
โอปันยากิก็คือขนมเหมือนแบบว่าเป็นขนมชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไส้ถั่วแดงไส้งาไส้คัสตาร์ดอะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่น
อือฮึ
ทีนี้ก็จะมาเป็นแบบว่าคนไทยเอามาทำก็จะปรับสูตรให้มันเข้าแบบของคนไทยมากขึ้นชอบหน้าหนึ่งของร้านนี้นะ
ไหนครับหน้าไหนครับ
คือฝอยทอง
เฮ้ย
จริง
มีฝอยทองด้วย
คือฝอยทองลูกเกดแต่กูอาจจะไม่กินลูกเกดเพราะว่ากูไม่ชอบกินลูกเกดเวลาเวลากูมาสั่งใช่ป่ะก็จะสั่งแต่ฝอยทองเออ
แล้วลูกเกดไปไหน
ลูกเกดก็ให้พี่เขาเก็บไว้
เอ้าแนะนำแนะนำไส้ไหน
พี่ครับแนะนำไส้ไหนบ้างครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเซตพิเศษก็จะเป็นปูอัดกับฝอยทองลูกเกดครับปูอัดแฮมชีส
ปูอัดแฮมชีสฝอยทองลูกเกด
ครับ
อืม
ถ้าเป็นไส้เค็มไส้พิเศษนะถ้าไส้หวานก็จะเป็นครีมคัสตาร์ดข้าวโพดแล้วก็ถั่วแดงไข่
อ่า นี่
ทานกันได้ครับรวมได้รวมกับไส้หวานก็ได้นะก็เป็นสามห้า
ร้านร้านอันเนี้ย คือจะเห็นได้แบบได้ไม่บ่อย ไม่ไม่ค่อยเยอะ คือเคยกินตอนที่ที่มาซื้อของที่บิ๊กซีแล้วก็เดินมาตรงนี้แหละ แล้วก็แบบเห็นเอ้ยอยากอยากกินอะไรอย่างเงี้ยอยากลองพอกินเข้าไปปุ๊บแม่งแบบว่า ออร่าพุ่งอ่ะ เออจะหาหาพูดไปว่าโม เดี๋ยวผมจะให้คุณชิม
เฮ้ย
เออ
ชิมหน้ากล้อง
เออไอขนมครกญี่ปุ่นอ่ะ ส่วนใหญ่ ขนมครกญี่ปุ่นส่วนใหญ่อ่ะมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ ทาโกยากิพวกอะไรอย่างนั้นนะที่มันเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกแขนงออกมา
การ คือแป้งในมันจะแบบเป็น texture ที่แบบนิ่มเลย คือแบบ
อืม
อยากให้ลองกินอ่ะ อยากให้ทุกคนลองกิน ไม่รู้ว่าคือถ้าถ่ายไม่ดีคือโทษไอสันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
ถ่ายไม่ดีคือโทษไอสันนะ
ฝึกหัดครับผมเป็นเด็กฝึกหัด
ถ้าเสียงไม่ได้ยินก็โทษไอสันนะ
เกินไปมากครับ
นี่อันนี้ของเรา คือเราสั่งไปสองกล่องอะนะ สองกล่องนั้นก็ฝอยทองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่
ฝอยทองล้วนอะ
ไม่มีไส้อื่นอีกเลยนอกจากฝอยทอง
เห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ มืดแต่เห็นอยู่
คือมันจะ เฮ้ย พี่เขามีสติกเกอร์ร้านด้วยปะ เห็นปะวะ
นี่ ไม่เห็นอ่า
ดูดูดู สติกเกอร์ร้าน เดี๋ยวเราเอาให้ชิมถ่ายหน้า ถ่ายข้างหน้าเลย นี่ แพ็กเกจเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมวะ
ขนมครกญี่ปุ่น
เออ อืม
เลย
เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ในช่อง description คือถ้าใครมาแถวรัชดาก็ เนี่ย ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยคือบิ๊กซี เดินไปทางแบบว่า เดินไปทางอะไรวะ เอพนาดเหรอ
ใช่ครับเอพนาด
เออเอพนาดไอ้ตรงใกล้ใกล้ใกล้ๆกับ สะพานลอยอ่ะ ตรงเนี้ย นิดเดียว ลองชิม นี่ลองชิม ชิมอะไร
เอาช็อกโกแลตก่อนก็ได้
อันนี้อะไรวะอะไรวะหยิบไปก่อนได้ปะ โอ้ยเหี้ยร้อน อ๋อ
ความเร็วนี่เต็มร้อย
ร้อนร้อนร้อน นี่ ลองกินก่อนเลยเดี๋ยวกูถ่ายนะ กิน
โอ้โหถ่ายอะไรตอนนี้ล่ะ
เออ นี่
ถามจริง
นี่ เออ
ร้อนไม่ไหว
ลอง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  กับคำแรกแล้วก็รู้สึกไง ข้างในเป็นไง texture texture มันเป็นไง
หวานนุ่ม อร่อย
มันมันมันแบบว่า เนี่ย มันเป็นจะเป็นอย่างนี้เว้ย เฮ้ย เบิ้ลว่ะ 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 เฮ้ยลอยเหลาลอยเหลา
อร่อย
ลอยเหลาแซ่บหลายแซ่บหลาย
อร่อยอร่อย
เออ
อร่อยแรง
อันนี้คือไส้อะไร ได้ไส้อะไร
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลต เป็นอย่างนี้
นั่น
หลายๆคนอ่ะอาจจะเคยกินใช่ป่ะ แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยกินนะไหนกูลองกินบ้างดิกูลองกินบ้างดิ
ๆไปไป ส่งคืนส่งคืน
นี่ ฝอยทองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นฝอยทองของกู เอ้ยเหี้ยร้อน อืมฝอยทอง ไอ้เหี้ยร้อน
ร้อน
อืม อืม อร่อยมาก เอ้ยแนะนำนะเว้ยแม่งไม่แพง หกชิ้นอ่ะ สามสิบถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้น ไส้อะไรก็ได้ค้ากันก็ได้อะไรก็ได้เนี่ย แนะนำ แนะนำจริง อร่อย วันเนี้ยพอแค่นี้แม่งกูอยากมารีวิวร้านอาหารแค่นั้นแหละกูก็มากินของที่กูไม่ได้กินมาจะเป็นปีแล้ว อ๋ออร่อย
โอ้ร้อน
บายครับเจอกันคลิปหน้า